เมนูสำหรับวันนี้ ขาหมูตุ๋นผักกาดดอง ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเพื่อทอดขาหมู นำด้านหนังลงไปทอด ให้เหลือง พอเหลืองได้ที่เราก็จะตักขึ้นมาใส่หม้อพักเอาไว้เสร็จแล้ว นำกระเทียมพริกไทยลงไปผัดให้หอม หอมได้ที่เราก็จะใส่ผงพะโล้ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เคี่ยวให้ได้สีตามที่เราต้องการ ระหว่างนี้ใช้ไฟปานกลาง พอเคี่ยวได้ที่เราก็จะเติมน้ำลงไป ตามด้วยน้ำปลา คนให้ละลายเข้ากัน เสร็จแล้วเทลงหม้อขาหมู ยกขึ้นตั้งเตา เติมน้ำลงไปให้ท่วมขาหมู เสร็จแล้วปิดฝา ใช้ไฟปานกลาง เคี่ยวไปประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วเราก็นำผักกาดดองลงไป ปิดฝาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง พอได้ที่เราก็จะมาชิมรสชาติตามที่เราชอบ ได้ที่เราก็จะใส่พริกแห้งลงไปเพื่อเพิ่มความหอม เป็นอันเรียบร้อย ขาหมูตุ๋นผักกาดดอง